แต่แดนกำลัง test หนุ่มรอเรา test <laughs> อันนี้มอนิเตอร์ระบบ ก็จะบอก แรงดันกระแสนะครับ อุณหภูมิต่างๆพัดลมวิ่งไปอะไรเท่าไหร่นะ เป็น debug ของระบบก็เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะอันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ supply ทั้งหมดนะครับ มี 5 ตัวตัวละ 5 แอมป์ได้ตัวละ 10 แอมป์เป็น 50 แอมป์อันนี้จ่ายโหลดอยู่ที่ 31.2 แอมป์นะครับ ที่ 12 โวลต์นะ ก็เท่าไหร่ก็คิดดูเอา อันนี้เป็นกระแสทางด้าน output สีฟ้าเป็นแรงดัน output นะครับ 210 โวลต์ 50 เฮิรตซ์สีเขียวจะเป็น primary current นะครับ ก็เห็นว่าเป็นรูป sine wave ทั้งหมดนะ ก็ทับซ้อนมาดูเพราะจับ primary เพราะว่ามันจับยากก็เลยมาจับให้ดู อันนี้เป็น CT อยู่ที่นี่ อันนี้หม้อแปลง 750 VA นะครับ แต่เราใช้แค่ 500 แล้วก็ระบบต่างๆนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติด 3 ดวง มันมีทั้งหมด 5 ดวงก็อยู่ที่ระดับกลางๆนะครับของ power ตอนนี้พัดลมก็วิ่งอยู่ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 42 องศานะครับ อุณหภูมิ 40 มันค่อยเริ่มทำงาน แพนผ่านมาทางนี้ดู อันนี้เป็นลักษณะของโหลดนะครับ โหลด อันนี้ก็เอามิเตอร์ธรรมดามาใส่ 219 220 ประมาณนั้น วัตต์ก็อยู่ที่ประมาณ 219 โวลต์นะครับ วัตต์อยู่ที่ประมาณ 274 วัตต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ 1.253 แอมป์ โหลดจะเป็นพัดลม 2 ตัวนะครับ แล้วก็หลอดไฟ 1 ตัวก่อน หลอดไฟนี้ 200 วัตต์นะครับ หลอดไฟไส้ พัดลมไม่มีเสียงฮัมนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูป sine wave ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ test เบื้องต้น 50%ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆ up power ขึ้นไปนะ ก็ค่อยๆขยับ ประมาณนี้ ดีครับ